สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของการออม จริงหรือไม่ที่มีคนกล่าวไว้ว่า ยิ่งมีเงินออมมากยิ่งอุ่นใจ
สร้างอนาคตที่มั่นคงทางด้านการเงินให้กับครอบครัว
ประโยชน์ของการออมเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต ซึ่งได้วางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อใช้ในยามเกษียณการทำงานและในบั้นปลายชีวิต
คือ การออมเพื่อการศึกษา
สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของทุกครอบครัวคือการศึกษา แต่ทว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะมีรายได้มั่นคงร่ำรวยที่จะจ่ายเงินเพื่อการศึกษาได้เต็มที่ ดังนั้นการออมเพื่อการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ประโยชน์ของการออมในข้อสุดท้าย คือเราสามารถนำเงินไปใช้ในเรื่องต่าง ๆ หรือซื้อสิ่งของที่เราต้องการได้
การที่เรารู้จักเก็บออมตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้เรามีเงินก้อนจากการออมจำนวนหนึ่ง ซึ่งสามารถนำไปใช้ในเรื่องต่างๆ หรือซื้อสิ่งของที่เราต้องการได้
As I was a-going on down the road with a tired team.